วับ
อืมแพ็คดีอยู่
ผิดด้าน ผิดด้านผิดด้าน แต่เขาแพ็คเขาแพ็คดีมากเลยนะ
แพ็คมาดีอยู่ อืม
โห
โอ้ยหลายชั้นมากเลย
ขอบคุณมากเลยพี่ ไม่ไม่ผิดหวังเลยที่เลือกเขาอ่ะ
นี่แสดงว่าเขาแพ็คอยู่ไปรษณีย์
ใช่ครับเขาถือว่าเขาดูแลสินค้าดีมาก อืม เฮ้ย โห แพ็คโคตรดีเลยพี่ แกะไงวะ
หักมุม
ฮะ
หักมุม
มุมนี้ สวยแล้วเริ่มเห็นละ เริ่มเห็นของแล้ว เฮ้ย
แฮมแฮม
เก่าด้วย
แฮมแฮม
อืม
อย่างที่เขาห่อกระดาษหลายบาทเลยนะ
ใช่ครับ ก็ เขาก็คำนวณ
นี่ตัดข้างๆมาดิ
เขาก็คำนวณค่าจัดส่งมาแล้วนะพี่
โอ้ยดีเลย
อือหือ
ทะนุถนอมนะหัวแตก
ใช่ครับป้า
ตัดข้างนู้นด้วยเลย
เดี๋ยวก่อน
ข้างนู้นข้างนี้ได้อยู่แล้ว
ใจจริงผมก็อยากเอาไปใช้งาน
อ๋อเก็บไว้ใช้อ่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องตัดนะ ผมมันเก่ามากอะพี่
พอแล้วดีแล้ว
อื
เก่าแบบ
ม
คือเก่าแบบ
เฮ้ย
สวยนะ
เฮ้ย เฮ้ยรอดูตานะ เฮ้ยโพส
สวยนะ
ชัยนาทด้วยว่ะ
ก็เขาไปเอามาจากชัยนาทครับ
อืมใช่เลย
คำนวณจากตรรกะความมั่วของผม
ดูรูป ดูรูป
อืม
เป็นยังไง
สวยว่ะพี่
อืมดูเก่าดีว่ะ
เป็นปั๊มตาแดงด้วย
เออตาแดง
ของแท้มันตาแดงไง
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่อกวยครับ
เราสามารถเอาออกมาได้ไหมโอ้โห
พ่อรวยปะ โอ
โพส้เก่าจริงว่ะ
เก่าดีจังเลยอ่ะ
เนี่ยไม่ได้แงะเลยเนี่ย
ไม่ต้องสืบแล้ว
เดี๋ยวดู นี่นะครับนี่คือบานนะครับดู นี่คือ
ความเก่า
น่าจะ มันคงไม่ได้ทำขึ้นมาหรอกมั้งครับเนี่ยตะปู มันเก่าอันนี้เก่าจริงนะครับ เก่าเก็บ
สวยว่ะพี่
ด้านหน้านะครับ
ขนลุกเลย หลวงพ่อท่านมงลงมนต์จินดามณีไว้ เหมาะกับพวกที่เอาไว้เป็นพุทธบริษัทอะค้าขาย ไปเรียกคน
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ